นะคะ ขอบคุณพลังเงียบทุกๆพลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนาะวันนี้พรพักก็มาดึกนิดนึง อ่ะโอ้มีแต่แนวไหนเนาะสวาพสัน ขอบคุณนะครับ สวาติอ่านว่าสวาติ พรุ่งนี้ไลฟ์ค่ะพรุ่งนี้ก็ไลฟ์นะน้องเพลงนะพี่พรไลฟ์ทุกวันนะพี่พรไลฟ์ทุกวันนะคะ แล้วแต่ว่าพี่พรจะขึ้นช่วงไหนเนาะอืมพี่พรไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ พี่พรไลฟ์ทุกวันนะคะ ไลฟ์ไม่นานนะคะทีละสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะอืม บางทีก็อาจจะไลฟ์ช่วงดึกๆแบบนี้แหละบางทีขึ้นไม่ทันเพราะว่าหนึ่งเราทำงานเนาะเพราะว่าพี่ทำงานนะคะพี่เปิดร้านทำผมนะคะพี่เปิดร้านตัดผมเนาะบางทีก็ เวลาว่างก็ไม่เยอะเนาะบางทีก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะบางทีก็ไลฟ์แบบมีลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะอืมบางทีก็ไลฟ์อยู่กับลูกค้านะคะขออนุญาตลูกค้าลูกค้าบอกว่าไลฟ์ได้ก็ไลฟ์นะคะเออลูกค้าบอกว่าไลฟ์ไม่ได้นะพี่เราก็จะไม่ไลฟ์นะฮะ เราต้องถามอ่า เราต้องถามลูกค้าก่อนนะต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะครับ ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจนะคะขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจหกล้านเลิฟนะคะ นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณน้องหยาทั้งสองบ้านขอบพระคุณพี่กฤษนะคะขอบพระคุณน้องเพลงนะคะขอบพระคุณซาวานะคะ ซาวาเหรอ โซโซวา ซาวา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ สวัสดีน้องหนุ่มนะครับน้องหนุ่มสวัสดีจ้า เป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะคนเหตุงานคนกลางคืนนะคะ สวัสดีครับสวัสดีน้องหนุ่มเด้อสวัสดีน้องหนุ่มเมืองชนคนอีสานนะคะ ขอบคุณพี่กรีดนะคะพี่กรีดก็บอกว่า หัวใจพลังบวกมาให้นะคะ เออพี่พรลืมค่าพี่พรติดลูกค้า พี่พรน่ะติดลูกค้า อ่านบอแมนพ่อติดลูกค้าเด้เพื่อนบัวโทรหาค่ะเออ อันเพื่อนบัวโทรหาพี่พร ทั้งพี่พรกับติดลูกค้านะคะทั้งคุยทั้งตัดผมเออ ว่าอันไล่แล้วอันบ่พี่พรไล่แล้วอันบ่ พอพอลงไล่ปั๊บนะฮะพอลงไล่ปั๊บ เพื่อนบัวก็โทรลูกค้าก็เข้านะฮะทั้งตัดผมทั้งเบาเออกะว่าสิโทรหาน้องหนุ่มแล้วก็บ่ได้โทร อืม โมเมนต์ปล่อยฉันตามหลังแล้วตี อย่าปล่อยพี่พรเด้อ <laughs> ว่าที่โทรหาพี่พรนี่มิดอิ่มซิมฮอดบ่โทรหาสิว่าได้เนาะ น้องหนุ่มก็สวัสดีครับพี่กีดนะฮะ น้องเพลงก็ให้ถ้วยทองมานะฮะขอบขอบขอบคุณนะคะน้องเพลงนะฮะน้องหนุ่มก็สวัสดีครับคุณเพลงนะฮะน้องหนุ่มก็หัวนะคะห้ามปล่อยฉันเด้อน้องหนุ่มเออห้ามปล่อยอันพี่พรตามหลังเด้เออ นะคะ ฉะนั้นติดอันติดทั้งลูกค้าติดทั้งเพื่อนบัวเพื่อนบัวก็โทรโทรคุยน้ำฉันเป็นครึ่งชั่วโมงพุ่นเด้อคุยน้ำฉันนั่น คุยว่าสั่น คุยกันค่ะคือมันบ่ค่อยได้คุยกันนั่นแหม คือพี่พรก็บ่ได้คุยกับเพื่อนนั่นกับหมู่สินะ ก็โดนโดนคุยกันนั่งก็โทรคุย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 เออ นั่นล่ะ มื้อนี้พี่พรก็เพิ่งไล่ได้นี่น้องหนุ่มเพิ่งไล่ไล่อัน ตอนสี่ทุ่มสามทุ่มกว่า ว่างก็โทรมาแน่น้ำได้อยู่จ้าได้ได้ได้น้องหนุ่มเดี๋ยวพี่พรมีอันนี้อยู่ เออพี่พรสิโทรหาดอก อืม นั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆอันนี้ก็หาแล้วฮอดยังบ่ได้อาบน้ำด้วยนี่ เออ อันเพิ่งแล้วเวียก เพิ่งแล้วเวียกเนาะ เพิ่งแล้วเวียกเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็เลยว่าโอ้ มันก็ดึกแล้วก็เลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อนซั่นดอก มื้อนี้ยังบ่ได้ไล่เลยก็เลยเออไล่จักหน่อย พอได้เว้าได้คุยเนาะกับหมู่กับพวกกับน้องกับนุ่ง นะแล้วก็บัด พอได้มีอัน อัน